อุ้ยเขาแบนซิปอ่ะ
เอาหนูจะอมเหรอตอนแรก
เออหนูอยากอมอ่ะ
ว่าแล้ว
พี่เจก็ไม่รักหนูอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวโหหนูถือค้อนตัวใหญ่บึกบึนอยู่ตรงนั้นนะพี่จะไปช่วยยังไงล่ะลูก
อุ๊ย
มีคนบอกว่า ขอตัวล้วงดีๆฉัน Riktor
เฮ้ยมาจะตายหนูก็จะตายอ่ะ
หนูก็ถอยก่อนสิลูก
เฮ้ยเฮ้ย มีหนูมีฮิวหนูมีฮิว
โอ้
君の虜になってしまえばきっと。
นะครับขอรูปโปรไฟล์เป็นผู้หญิง เสียงเป็นผู้หญิงฮัลโหลครับสไมลิ่งสวัสดีครับ ได้ยินเนาะ
ฮัลโหล
สไมลิ่งมีคำถามคำถามหนึ่งก่อนเล่นพี่จะถามทุกคนโสดหรือเปล่าครับ
ค่ะ
โสดเนาะเกต่อมาครับผม คุณสิมิรัน สวัสดีครับสิมิรัน
สวัสดีค่ะ
สิมิรันชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อรันค่ะ
ชื่อรันโอเคคำถามแรกเลย เอ่อน้องรันน้องรันมีแฟนหรือยังครับพี่ไม่อยากหัวแตก
ไม่มีค่ะพี่
ยังไม่มีแฟนเนาะต่อมาครับผม กุ๊บกุ๊บกิ๊บกิ๊บกับกับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเย้
ครับผม
ชื่อลูกแก้วค่ะ
น้องลูกแก้วเล่นตำแหน่งอะไรครับเนี่ย
เล่นแทงมาตลอดเลยเขาเล่นหนูแย่งกันหมดหนูก็แย่งเขาไม่ทันอ่ะ
อ๋อเล่นแท้งนะโอเคไม่เป็นไรนวา ดอท คอม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องวาคำถามเดียวที่พี่จะถามโสดไหมครับ
โสดค่ะ
โสดเนาะโอเค
อุ้ยเขาแบนซิปอ่ะ
เอาหนูจะอมเหรอตอนแรก
เออหนูอยากอมอ่ะ
ว่าแล้วว่าแล้วเดี๋ยว
ไม่เป็นไรหนูเล่นท้าล่างเหมือนเดิมก็ได้
จริงๆหนูอมไม่ได้หนูดูดก็ได้นะมีแก๊กอยู่
แต่หนูอมแล้วหนูไม่คายอะดิประเด็นอะ
อืม ตายแล้ว หนูอมแล้วหนูจะกลืนเพื่อนไปเลยไม่ได้ลูกเกมนี้มันทำไม่ได้แบบนั้นน่ะ
อ๋อ
น้องๆอยากให้พี่เล่นตัวอะไรอ่ะขอมาได้เลยเดี๋ยวพี่พี่เล่นตามสั่งเลยอยากเห็นตัวอะไรเดี๋ยวพี่เล่นเลย
เอาดาวอ่ะตอนไหนก็ได้ขอดาวอ่ะ
ตัวไหนก็ได้ขอดาวตอนแรกพี่หูไม่ดีพี่ได้ยินว่าขอยาวๆ
เพจพี่เจแปดบวกปะเนี่ย
ขอยาว ไม่ไม่ไม่สิบแปดบวกครับแต่ตั้งแต่หนูมาเนี่ยมันจะเริ่มสิบแปดบวกแล้ว
พี่เจดีใจสุดสุด
อืม
เอา Riktor ไหมอ่ะมันล้วงไวดีนะ
อ่ะได้ได้ถ้าหนูอยากดูพี่ก็จัดให้ ไม่ต้องปิดไมค์ก็ได้ทุกคนแบบเปิดไมค์ค้างไว้เลยก็ได้นะครับ อืมพูด
หนูกลัวพี่เจตกใจอะดีเพื่อนหนูกรี๊ด
ไม่ตกใจหนูจะกรี๊ดหนูจะวากหนูจะกากอะไรได้หมดเลยพี่รับได้ ป่ามันเป็นทอนเนาะสบายสบายทีมเราโหดอยู่แล้ว
จะลงถึงกี่โมงฮะ
ไม่ตื่นเต้นวะ
โอ้ โอ้เจ็บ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 อืม ตามก่อนน้องกุ๊บกุ๊บกิ๊บกิ๊บกับกับใช่ไหมเสียงเมื่อกี้น่ะ
ซุปมันไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะซุปมันไปกลางแล้ว
เดี๋ยวพี่พี่ไปเติมอยู่พี่ไปเติมน้องรันอยู่
ใช่ใช่ขนาดซุปก็ยังไม่รักหนูเลยพี่เจก็ไม่รักหนูอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวโหหนูถือค้อนตัวใหญ่บึกบึนอยู่ตรงนั้นนะพี่จะไปช่วยยังไงล่ะลูก
อุ้ย
ได้
แต่ว่า
อุ้ยแทง
ได้
พี่เจต้องช่วยหนูนะเมื่อกี้
มันแทงแทงมันไปนะ
อุ้ย
หนูโดนตันอ่ะ เดี๋ยวเช็คทีแป๊บ
พี่รู้สึกว่าพี่ไร้ประโยชน์มากเลยตอนนี้แหละ
อุ้ยกดที
กูงัดแล้วหนึ่งทีโอ
ก็แค่ดาวรถ
ทำไม
พี่ทำอะไรไม่ได้เลยจ้ะ
เอง
ไม่บอกหนูว่า
ลูกๆพี่ถอยก่อนพี่ไหวแล้วพี่ sorry
เอาแล้ว
แตกไม่เป็นไรน้องๆไม่ตายพี่ก็พอใจอุ้ยตายนี่ว่ะ ตายนี่ว่ะ
อุ้ยน่ะ
ใครให้เลือก Riktor วะ
อุ้ย
มีคนบอกว่าขอตัวล้วงดีๆฉัน Riktor พี่ก็จัดให้ลิกเตอร์
อุ้ย
สวัสดีครับแบบ
ล้วงดีเวอร์
เออ เป็นไงล่ะ
Riktor ล้วงดีสุดๆล้วงดีสุดๆเจ้าพี่
มันต้องอย่างนี้
กูไม่ไหวแล้ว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 โอ้โหล่วง
ทีมเรามันโนหนึ่ง
ซูเปอร์แมนหายไปไหนอ่ะ
โอ้
ซูเปอร์แมนอยู่กับอยู่กลาง
อ๋อโอเค
เรียบร้อยโดนไถ
อีกแล้วหนูโดนถ่ายอีกแล้วพี่เจ
ไม่เป็นไรลูกพี่ก็โดนเหมือนกัน
เฮ้ยเอาแวนไหมเอาแวนไหม
โอ้โหน่าจะเละว่ะน่าจะเละเทะว่ะสาวๆ หัดเล่นค่ะเบาๆหน่อย
ได้ขอบ
พี่เจ
เฮ้ยเอาได้นะเอาได้นะเอาให้หน่อย
เบาๆหน่อย
อยู่ไม่ได้
อุ้ยมันเกิดว้า
ทำหู
แล้ว
ถอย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 
ดำทำลำบาก
ไม่ได้
ถอยถอย
เจเอ้ยเจ
แล้ว
พี่ไม่รู้จะช่วยไงวะอาจจะพี่จะพยายามงัดให้แล้วกันนะงัดงัดโอเคโอเคโอเคสวยฮะสวยฮะสวยฮะพี่ถอยแล้วพี่ถอยแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วเจอกัน อืมโอ
หนูมีห้นูมีฮิวหนูมีฮิว
君の虜になってしまえばきっと。
นี
เฮ้ยขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยโอ้มี
่
ดีใจจัง
ฮิว อ่ะไปฝากด้วยทาร่ากุ๊บกุ๊บกิ๊บกิ๊บ
หนูทำได้หนู
very good เออหนูทำได้ลูก
พี่เจบนโดนแล้ว
พี่ภูมิใจในตัวหนูเหลือเกิน อะไรวะเนี่ย
พี่เจดูบนด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา
เฮ้ยเจ ดาวเราจะลดนะ
อุ้ยเราไม่ลดเราไม่ลดพี่ชนะมาสิบเจ็ดเกมติดแล้วเกมนี้แหละ
เออพี่ไม่ลดหนูว่าลด
เกมเนี้ยกูแตกชัวร์
เบื่อเบื่อมันอ่ะ
โอ้โหชิบหายงัดว่าวด้วย
เฮ้ย
เรียบร้อยยังไม่ตายได้ไงวะเนี่ยกูเนี่ย โอ้พี่ยังไม่ตายว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปช่วยเองเดี๋ยวหนูไปช่วยเอง
เฮ้ย
อยู่ๆแม่งก็พุ่ง
รอแป๊บหนึ่ง
โหทาร่ามาช่วยอะนะ
ใช่
เก็บค้อนไว้เก็บค้อนไว้ไถพื้นเลยลูกถอยมาก่อน
เอ๊ะนิสัยไม่ดี
ทำได้ก็เชื่อแล้ว
เราได้ทำ
ทำได้ก็เชื่อแล้วทำได้ก็เชื่อแล้วโอ้โห เรียบร้อย แก๊งรถดาวนี่ว่ะเออว่ะนี่เราเป็นแก๊งรถดาวเหรอวะ
<laughs>
พอแล้วครับพี่พอแล้วครับพี่พอแล้วครับพี่โอ้โหไม่ไหวล่วง ป่ามันเป็นทอนเนาะสบายสบาย
เองถึงกี่โมงฮะ
ไม่มันจบแล้ว หนูถ้าเกมนี้จบอะเข้าไปอีกรอบเดี๋ยวเกมหน้าเดี๋ยวพี่เล่นดีๆแล้ว แต่แบบไม่เอาพูดแทรกมาแบบพี่คะ Riktor อีกเกมนะคะอันนี้เดี๋ยวพี่ก็กดอีกนะ โอ้โห แม่งแบนซิปอีกแล้ว อะไรเนี่ยแบนซิปตลอด
ไม่เป็นไร
โหอดอมเลย
อดโดนอมเลยอ่ะพี่เล่น Elandorr แล้วเกมนี้
เอา
มาเกมนี้แหละ
ฉลาดนะ
พี่จะใช้ฝีมือทั้งหมดที่พี่มี
ปะ
สั่งสมมาเป็นเวลาสามปี
พี่ต้องช่วยฟาร์มหรือเปล่าเนี่ยหนูหนูต้องไปช่วยก่อนปะ
ไม่ต้องไม่ต้องหนูไปไหนไปเลยหนูอยากเดินไปไหนหนูเดินเลยลูก
หรือว่าไงอ๋อ
หนูเจอใครอ่ะตาเนี่ย
เออ
เจอเอลสุไง
มามาอยู่
หนูก็จะเจอเลงอ่ะปืนเจอปืน
เอลสุกระจอก
เอลสุกระจอกโดน
อย่าไปกลัวมัน
ตาเล่ชื่อหนูตาเล่อุ้ย
ยิงแม่นทุกดอก เอลสุตาเลเฉย
ตลกอ่ะ
ไวโอเลตสาว
เออมันเลงตาเดียวอย่าไปกลัวมัน
มันเวทบัฟมันเวทบัฟมาปิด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 
ให้มันไปให้มันไป
เออสวยมากสาวๆ very good very good very good ทำดีมากเลยปิดมันยิงได้มันยิงได้มัน flicker หนี
มาหายไปอ่ะ
สวยครับสวยครับไวโอ
หนูอยากลงไปบ้างอ่ะหนูไม่สนุกเลย
เฮ้ย
อ่ะเฮ้ย
อ่ะหนูอยู่บนอ่ะ
หนูหนูยืนไงหนูยืนหนูถือค้อนสวยสวยสวย
เฮ้ย
first blood นะเนี่ย first blood นะเนี่ย
ยก
very good สาวๆอุ้ยหลังโดนอีกเหรอ
เฮ้ย สุดยอด
อุ้ยแข็งใครแข็งน่ะน้องวา
เอ้ยลูก เฮ้ยว่าแช่ วายว่าโดน
อืม
เฮ้ยมันจะตาย
ค่ะ ทำใจไม่ได้เลย
โอ้ดีมากดีมาก
ตาย ตาย
สาวๆร่วมแรงร่วมใจกันพี่ก็สบายใจ
อุ้ยมันซูมมันซูมมัน ล็อกให้
อุ้ยหมาจะตายหมาจะตาย
นี่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
มันขึ้นมาแล้วนะ โอ้ยืนตีกันห้าร้อยปี
อุ้ยไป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 
เฮ้ยหมาจะตายหนูก็จะตายอ่ะ
หนูก็ถอยก่อนสิลูก
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ถอยก่อนก็ได้ไม่ต้องห้าวหาญขนาดนั้น
หนูเห็นพี่เจอยู่ตรงนั้นน่ะพี่เจก็
โอ้พี่ขอโทษพี่มาช่วยไม่ทันใช่ไหมพี่เป็นบ้าจริง
พี่เจก็ตีแต่หนูพี่เจไม่สนใจหนูเลย
อุ้ยมันมันมากลางเยอะจัง
เดี๋ยวเดี๋ยวที่หลังเดี๋ยวที่หลังพี่ไม่ลงละไม่ลงพี่ไม่ลงไปเอาบัฟแดงด้วย
เอลสูเอลสูเอลสูอยู่นี่นะ
เนี่ยพี่จะเคลียร์ creep lane หนูให้ด้วยหนูจะได้ไม่ต้องลำบาก
เจ เทนอยู่เทนอยู่ตรงนั้นน่ะ
มา เป็นไงพี่ทำดียังพี่เคลียร์ creep lane หนูด้วย
เออเออใช่ใช่ใช่
อุ้ยเชี่ย
เห็นอยู่
น่ะพี่เจแล้วเห็นไหมหนูบอกแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหกด skill ไม่ติด
ไม่เป็นไรพี่เจพี่เจก็มาใกล้ๆหนูสิ
อ่ะเฮ้ยโอ้ยขอบคุณสำหรับฮิวนะ
หนูมี
พี่ปรับพี่ไปแล้วพี่กลับแล้วพี่กลับแล้ว พี่จะช่วยหนู
เดี๋ยวกลัวพี่
ไปไป
ทุกอย่างเลย
ตาย
ล่างดีกว่า
พี่จะเคลียร์ creep lane หนูให้ด้วย หนูได้ไม่ต้องลำบากตี creep มันเหนื่อย
เอ้ยมันแปลกๆนะคะ
เฮ้ยไม่ไม่แปลกไม่แปลกเรื่อง
เอลสูไม่อยู่
เขาไม่มี
ปกติ
ล่าง
ตังค์หรือเปล่า
หนูเพิ่งหัดเล่นไงหนูไม่รู้ว่าแบบการช่วยเคลียร์
อุ้ยไม่
creep มันคือสิ่งที่แบบ
เอา
เราเรา
มันดี
หน่อยเอาหน่อย
ควรทำโอ้ย
ใช่ปะ
เออ
แม่ง
เออควร
ไปก่อน
พี่เห็นว่าอะไรควรพี่ทำเลย
ใช่ ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่โอ้โหโดนยิง จะตายแล้วจ้ะ
อุ้ยเมื่อกี้ว่าเกือบจะรับให้แล้วว่ะพี่เดินนำหน้าว่ะ
อืมไม่เป็นไรน้องวาพี่ไม่อยากเห็นสาวโดนยิงต่อหน้าไงพี่ก็เลยไปรับแทนให้
กลางกลาง
อยู่ในป้อมช่วยด้วย
กำลังไปกำลังไปให้
เดี๋ยวพี่เคลียร์ให้กลางนะโอ้โห โอ้โหเยอะเลยขนาดเนี้ยโอ้โห
อุ้ย โห
มาอันติ
เอาปะเอาเอาไหม
โอ้โหบ้านเราแตกแล้วบ้านบึ้ม
นี่นี่เอาเลือดเอาเลือด
บ้านบึ้มบ้านบึ้มบ้านบึ้ม
อุ้ยนี่นี่นี่
โอ้ย
เฮ้ยมันจะตาย
เอลสูมันยืนซูมแบบโอ้โห
โอ้โห
น้องตาหวาน
โอ้ย
น้องตาหวานมันยืนซูมสวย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 ทำดีมากทำดีมากเพื่อนๆทำดีมาก
โอ้ยหน้าด่างเลยอ่ะ
อุ้ย <clears throat> สวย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 อ้าวเสียงกูหายไปไหนวะเนี่ย <laughs> พูดไปพูดมาเสียงหายแล้วเนี่ย
พูดเยอะอะพูดเยอะจัด
เออ
นี่ไงอยากเจอคนคุยเก่งไง
ตาย
อืมใช่ไหม
เด็กๆไปน้อง
พี่เจพี่เจมันอยู่
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่ไป
เฮ้ยหลังกัน
เดี๋ยวพี่ไปรอพี่แป๊บนึงนะ
จะตายแล้ว
เฮ้ยมาไปมาไป
สวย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 พี่กำลังไปพี่กำลังไปพี่กำลังไปพี่ตีอยู่พี่ตีอยู่พี่ตีอยู่
นี่นี่
ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วพี่ตีอยู่โอเคตายแล้วตายแล้วตายแล้ว โอเค เหงาไหมทาร่าพี่ว่าเราดูเหงาเหงานะ
เฮ้ย เหงาอยู่
อ้าวเพนอ้าวเพนอ้าวเพน เชี่ยเอาสู่โคตรแรงสวยลูก very good smiling โอ้โห
ตายแล้ว
เฮ้ยสวยสวยสวยมากกุ๊บกิ๊บสวยมากกุ๊บกิ๊บ
พอ พอเลือกตัวดีก็คือดีเลย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าชมดิพี่
เอาละจะมีคนเขินมีคนเขิน
พี่พี่ชมการเล่นลูก <laughs> พี่ชมการเล่นลูก อืม
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวไปกลางเดี๋ยวไปกลาง
เฮ้ยเขาโมโหแหละหนูว่าเขาเล่นอย่างเงี้ยเขาเล่นไม่เป็นระบบแล้ว
ใช่ไหมใช่ไหมเขาแบบเริ่มเลิกลักแล้วเลิก
เขา
หนี
ลักแล้ว
หงุดหงิดและ
เข้าไปอ่ะ
ไปกันเลยสิวะ
มันไปไหน
หมาขี่ม้าแล้วม้าขึ้นมาแล้ว
นี่ไง
อู้สวยสวยอุ๊ยเทนเข้าหลังนะเท
อุ้ยมันมา
มาด
นเข้าหลังนะ
ข้างหลัง
ิเฮ้ยไม่ตายอ่ะ
อุ๊ย
อุ้ยนี่
อู้
เอาให้หน่อยเอาให้หน่อย
อุ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอุ้ยเพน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 ตายเพนตายเพนตายเพนตายสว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 ย
เออเอาว่ะเอาว่ะ
very good โอเค
เฮ้ย สุดยอดอะ
เฮ้ยโอ้โห
เป็นไง ทำดีมากสาวๆ
ดาวที่หายไป
เออป้อมเหลือแค่นี้สะกิดมันหน่อยโอเค
กลัว
โอ้จริงๆจริงๆผมก็แบบไม่ได้บ้ายุบ้ายอหรอกแต่พอแบบสาวๆพูดเก่งแต่ก็ใช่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  อืม จริงๆคนอื่น
เอาแสดงว่าแสดงว่าชมไม่จริงใจเอาบูลลี่ต้องบูลลี่แล้ว
ใช่ไหม อ๋ออุ้ย
อาบูริจีอาบูริจีอาบูริเจ
มันคืออะไรวะนะอาบูริจี้น่ะ
บูริพี่เจ
เฮ้ยมันซูมมันซูม
อ่ะเฮือแข็ง
ได้เวลาฮีโร่
อุ้ย
เฮ้ยป่าเราตายมาอย่างเนี่ยใครก็ได้ฆ่าป่าให้
แล้วเพนเป็นอะไร ไม่ถูก
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
หน่อย
ฆ่าป่าป่าใครป่าเขาหรือป่าเรา
ฆ่าป่าฝั่งเราอะ ป่าเราเนี่ยแหละ
<laughs> กูทำอะไรผิดวะเนี่ย
แล้วมันห้ามทำไมอ่ะ
ฆ่ามัน ฆ่าสิ
ยังยังยัง
เฮ้ยอยู่ยิงอยู่
เออ
ยังฆ่าไม่ได้
ยิงอยู่ เออ
อุ๊ยอุ๊ยอย่า
ปะโถ
อย่าทำพี่อย่าทำค่อย มาเดี๋ยวพี่ทำอีกทางให้ โอเคสวยมากทุกคนผมเกมนำนะเนี่ยเป็นไปได้ไงวะเนี่ย
เจทำดีอ่ะ
เกมเมื่อกี้กับเกมนี้มันต่างกันอยู่นะ
เออ
ให้เอา สามทางเอา
very good very good
สามทางไหมหรือว่าเราจะจบเลย
เอ้ยเอาสามทางดิรออะไร
เอาดาวอ่ะเอาดาวอ่ะคุณเจ
อย่าให้เสียชื่ออย่าให้เสียชื่อ
เหมือนแบบอยู่ในตลาดนัดอะตอนเนี้ยอยู่ในตลาดนัดเจียวจ้าวเจียวจ้าวแต่ก็ดีนะพี่ไม่ค่อยมีความเจียวจ้าวที่
เฮ้ยมันมามามา
เนี่ยเขา
มานานแล้ว
เสียระบบแล้วเขากลัวเชื่อหนู
ตีป้อมตีป้อมตีป้อมไวโอ ตีพุ่มมองการไกลสุดๆสไมลิ่ง เผื่อมันดักอยู่ใช่ไหมลูก เผื่อมันดัก
ใช่เขาใช้พุ่ม
เอ้ยเอ้ย
อยู่ก็ได้
พี่เจอะตีความเขาผิด
มันไม่มีเกาะมันไม่มีเกาะ
อุ้ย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 หมาหมาขี่ม้ามามาขี่ม้ามามาขี่ม้ามาใจเย็นนะทุกคน
ยิงอยู่
นี่อมตะอมตะสามวิสี่วิห้าวิโอ้โหจับม้าด้วยสวย
มาก็มาดิ เฮ้ย
สวยอ่ะป้อมแทงมัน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 สวยลูก
อย่าคุยคน
very good
เฮ้ย
เฮ้ยได้ไงอ่ะ
โอ้โหหลบ เอาไงเอาไงจะจะไปเอา dark ต่อไหม
ทวงคืน
เด็กๆอุ้ยถอยก่อนถอยก่อนเอาไงดีสาว
พี่เจจะเอา dark เหรอ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เอา
ๆอืม
ได้ดิถ้าพี่เจอยากได้อะ
โหพี่ว่า
ไปไป
พี่ว่างานเริ่มมาแล้ว
มันไม่มีอะไรให้ เออมันเริ่มเกิดกันละ
เนี่ยเล่นอีกสักยี่สิบนาทีก็ชนะ
เออมันมันจะ late game แล้วทุกคนนะ
ใช่ใช่ มันจะมันจะแข่งกันแล้ว
เอาไง เออเดี๋ยวรอรอ Dark Slayer ตัวแล้วไปจบบ้านมันไปอืม
เออเดี๋ยวตบให้เขาก่อน
ถ้าคุยสนุกขนาดนี้ไปคุยที่บอกก่อนแล้วค่อยมาอีกทีได้ปะ
ใช่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแต่จริงๆจะทำก็ได้นะ
ได้ได้ ได้
กุ๊บกิ๊บไปวิ่งเข้าไปเลย
ไปเอาเรื่องกันก่อนก็ได้
บอกว่ามาโยนให้หนึ่งตัวค่ะอืม
นี่
เฮ้ย
เออ
ต่อ
เออเอา
ไปดิ
ให้เหรอต่อให้
ดิเอาดิเอาดิ
ต่อให้
ทีมถามมันดิเอาไง
ไปเลยไปเลยน้องกิ๊บไปไปเลยเนี่ย ไปเลยวิ่งเข้าไปเลยกล้าปะล่ะ
เออ
กล้าปะ
นี่ไงนี่
ไป
ล่ะดูกล้า
ไงนี่
ไหนให้
เปล่า
ไง
หนูไปไหน
เนี่ยเพื่อนเพื่อนเชียร์อยู่เนี่ยน้องกิ๊บ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเอง เออน่ะเออไปไป
วิ่งเข้าไปเลยวิ่งเข้าไปในบ่อมันเลยเออโอ้โหแม่
เฮ้ยมาแล้ว
เออ
งไม่ได้
เฮ้ยมันจะไปยากอะไรวะโถ
จับมันแล้วเนี่ย เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปในบ่อมันน้องกิ๊บ
เออ
เฮ้ย
ไปอีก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 
นั่นแหละนั่นแหละไปอีกเออ
วิ่งไปอีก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 เฮ้ยเราถอยเราถอยเราปล่อยน้องกิ๊บปล่อยเข้าไปปล่อยน้องกิ๊บเข้าไปไป
เฮ้ยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวมันเถอะ
เออ
เออไปลูก
เฮ้ย
กดอติโชมันกดอติโช
ไปลูก
เฮ้ยไป
มันเออกดอติโชมัน
ไปลูกเออนั่นแหละนั่นแหละ very good เออแล้วบอกว่าต่อให้หนึ่งตัวนะคะ
เฮ้ยเฮ้ย ต่อให้
เดี๋ยวมาใหม่
ต่อ
แล้วเหรอ
เออถอยถอยก่อนถอยก่อนโอ้โหแม่งแรงแรงแรงถอยก่อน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 
เอา
อุ้ยไอ้นั่นมันแรงมาก
บีบิว
เฮ้ยไม่พิมพ์ดีกว่าไม่พิมพ์ดีกว่า
เลยอ่ะครึ่งหลอด
เออต่อให้หนึ่งตัว
เรา เราชมกันอยู่
จบบ้านจบบ้านจบบ้านไปลุยเตรียมจบ
ไปไปไป
จบบ้านเขาเหรอ
มังกรนำ
ใช่จบบ้านเขาเราจะจบบ้านเราไหมล่ะ
บ้านเราเนี่ยแหละ
แล้วจบบ้านเรานี่วิ่งเข้าไปในบ่อยสักรอบอะ
บ้านเราเนี่ยแหละลดอีกสักดาว
พี่เจพี่เจถามอะไรหน่อย
อุ๊ย ว่า
อุ้ยนั่นมามัน
หนูกับคีตอนนี้ใครตัวใหญ่กว่ากัน
พี่ว่าคลิป Nope. พี่ว่าคลิป
คลิปมันบึกมากเลยอะ
อุ้ยสวยอุ้ยแข็งกี่คนน่ะ
โอ้ย
สบายมากสบายมากทุกคนสบายมาก สบายมากโอ้จะล่วงจะล่วงไม่สบายแล้วโอ้โหล่วงแล้วหนึ่ง
หนูมีฮิวหนูมีฮิว
ฮิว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 โอ้โหล่วงพี่ล่วง
หิว หิว
สวย very good
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเอา หน่อย
very good very good โอเคทำอะไรเราไม่ได้หรอก
อุ้ย
มาจ
<laughs>
เออ
บทำอะไรได้โถ
very good จีจีครับผม
เอาหน่อยเอาหน่อย
ถอยถอย
เอาวะ
อ่า
เอาวะ
เฮ้ยสุดยอดอ่ะอีกเกม
ดาวที่หายไ
เป็น
ป่ะพี่สนุก
ป
เป็นเกมที่
ดี
burn หูพี่ดีมากเลย
สงสารแหละ
ไว้ว่างๆกลับมาเล่นกันใหม่นะ
แยกย้าย
อืมขอบคุณสาวๆมากครับขอบคุณครับต้องบอกน้องๆทุกคนก่อนนะว่านี่เป็นการแสดงพี่แบบไม่ได้เป็นคนแบบบ้ากามแล้วโรคจิตอะไรจริงๆหรอกนุ
บายบาย
พี่ถ้าพี่คุยพี่ก็ไม่ได้บ้า
ดู
เออ
กาม
ทุกวันก็
ใช่ไหม
นะ
เป็นอย่างนี้ทุกวันอยู่แล้วนะ
สัมผัสกันได้สัมผัสได้ใช่ไหมเออ
ถ้าพี่คุยพี่ก็ไม่ได้บ้ากามเท่าไหร่
ใช่บาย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 
ใช่บ๊ายบายครับ